มีแอปในมือถือเป็น OBS เนี่ยอย่างเงี้ย เครื่องเนี้ย ก็ผมน่าจะ ไลฟ์ได้ในนี้ แล้วก็มันก็ต้องมีพวกอะไรสำรองด้วยไลฟ์นอกบ้านคนดูบอกว่าขอไปไลฟ์นอกบ้านใช่ไหม ไอใน150 ชั่วโมงอะ
อยู่ไหนกันครับพี่
โอ้โหอันนี้พิมพ์เจก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เมื่อวาน
สวัสดีน้องน้องทิติวุฒิ
รวมไหนครับผม
สวัสดีครับ
ที่เดิมเฮียที่เมื่อวาน
โทษครับก็ยังไม่ได้เข้ารอลุงกลัวเข้ามาก่อนมันหลุด
ขึ้นเขาไปรวมกัน
ลุงก็คุยกับลุงอะไรเรื่อยเปื่อย
มาข้างบนนะพี่
เข่าชีเปื่อยครับ
คุยทำนู่นทำนี่กันครับ
ตรงแท้งน้ำเข่าชีเปื่อย
คุยกับลุง
คุณมาดี
เอาง่ายๆมึงฟังกูนะ ผมอะไม่กล้านอนอะ เพราะว่ากลัวลุงด่า กลัวหลับแล้วไม่ตื่นตอนแรกว่าจะไปนอนตอนบ่าย4 โมงเย็ดแม่กลัวงอเงียไม่เอาดีกว่าลากดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมให้พี่อาร์ตทำให้แล้วนะ gift sub เอาไว้สมมุติว่า gift sub อ่ะมันจะคล้ายแบบ แอปแบบไปไลฟ์สดข้างนอกบ้านอ่ะก็คือสมมุติว่าคนดูผมไปไลฟ์สดใช่ไหมมันมีแอปในมือถือเป็น OBS เนี่ยอย่างเงี้ย เครื่องเนี้ย ก็ผมน่าจะ ไลฟ์ได้ในนี้แล้วก็มันก็ต้องมีพวกอะไรสำรองด้วยอ่ะ กล้องอ่ะ มันไลฟ์ในมือถือแล้วมันชัดด้วยนะเว้ยแล้วแบบอีกอย่างอ่ะแล้วมันร้อนเร็วด้วยนะ มันยังไม่ได้นอนน้องเวลาไลฟ์นอกบ้านคนดูบอกว่าขอไปไลฟ์นอกบ้านใช่ไหมไอใน150 ชั่วโมงอ่ะ พอเวลาไลฟ์ไปแล้วอ่ะมันจะร้อนด้วยส่วนหนึ่ง มีวิธีแก้เปล่าวะ หลายอย่างดี ไอขาจับตั้งกล้องอีกไอที่มันเป็นอย่างเงี้ย ขอบคุณมากอิทธิกรน้องขอบคุณครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่ที่ผมจะทำใหม่ด้วย ลุงบอกว่าวันนี้ไฟวันสุดท้าย เฮ้ยจอขวาใหญ่โทษทีผมเอานี้มาปิดเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาปิดเอาก็ได้แป๊บนึงนะ ผมหารูปดีๆมาปิดก่อน แป๊บนึงนะครับ เปิดแชทขาวได้ครับแต่ว่าวันนี้แชทเขียวครับ
มึงจะปิดเม้นทำไมกลัวโดนรำหรอไอตะ
ไม่กลัวครับเอาเวลาลำเอามาเป็นโดดีกว่าครับผมไม่อยากมานั่งอ่านแล้วแบบปัญญาอ่อน ผมอยากเล่นปกติของผมละ จะเป็นนะรูปภาพ เดี๋ยวค่อยเปิดครับไฟเสร็จเดี๋ยวผมเปิดให้ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน อะไร BBC 23เลยหรอไม่ถึงฮอนเซิร์ฟหลักเหมือนจะกลับมาเปิดนะเฮียครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วว่ะตอนนี้ เล่นแต่อีกเกมหนึ่งอะดิ เอารูปของไอ้โกคิงมาตั้งได้ปะ เอารูปไอ้ทิติวุฒิมาตั้งได้ปะ ไอ้ อิทธิกรเองเอารูปไอ้ทิติวุฒิมาให้พี่ที่พี่เอามาตั้งขวามือ ในเฟซอะ เอามาตั้งแอบไว้อย่างเงี้ย ได้ปะได้ปะ ผมให้พี่อาร์ตทำ gift sub ให้แล้วสำหรับคนสมัครไม่เป็นมีคนสมัครไม่เป็นเยอะ
อ๋อป่ะตอนไม่ได้เข้าวอลป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมหาอะไรมาปิดนะให้มันเอารูปใหม่มาปิดก่อนครับ
อยู่นี่โอเค มา
37ละ
แต่ผมปิดไปแล้ว
เดี๋ยว
37ละ
ใครมาช้า
อีกหนึ่งครับ
ใครวะ
วะใครเพิ่มเข้ามาเนี่ยใครเพิ่มเข้ามา
อีกคนหนึ่งใครวะที่ไม่อยู่ไอ้แจ็คไงครบแล้วนี่
ลุงครับผมขอออกว่าแป๊บหนึ่งเอาอะไรมาปิดใหม่รูปใหม่ก่อนนะครับลุง
อ่ะ เมื่อกี้ใครเข้าวอมาเมื่อกี้ใครเข้าวอมา
อันนี้
150 ชั่วโมงวันไหน
พิมพ์บอกไปแล้วครับน่าเห็นไหมล่ะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
เห็นไหมล่ะ ขนาดกูตั้งชื่อ stream มันก็ยังถามอะ ถ้าถามอีกทีผมไม่เอาแล้วนะ รำคาญแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่หรอกเขาก็คนที่เป็นสตรีมเมอร์เขาก็แบบมีความอดทน
ถ้าไปไลฟ์ข้างนอกแล้วมือถือร้อน แนะนำซื้อพัดลมติดมือถืออันเล็กๆมาครับ เย็นแน่นอน
มันช่วยได้เหรอครับมันช่วยได้จริงๆเหรอ
ด่าไอตองหน่อยครับ พอดีมันเหลี่ยมผมครับ
ดีครับสวัสดีครับดีครับดีครับ ไอ้ตองลูกอีกะหรี่มึงเหลี่ยมเพื่อนมึงเหรอวันนี้กูจะเอากี่ศพ กินยากันก่อนนะเนี่ยยากันยาวิ่ง เอารูปไหนไออิทธิกรส่งมายัง รูปมันอะ ได้เล่นได้เล่นรูปนี้ได้เล่นอยู่
หน้ามึงเหมือนโดนของ
นั่งอยู่กับผมครับนั่งอยู่กับผมครับ
เออจริงๆจริงๆผมโดนของหรือเปล่าวะ
พี่ต๊อดกลับบ้านพี่ต๊อด
ขับดีมึงขับดี เอามึงก็กดตัวเคดี ได้รูปแล้ว ไอ้ไม่โกรธกันได้อน้อง พี่เอารูปน้องลงเด้อ ให้ชาวยุทธหลาย ๆ คนดู เอ้ยพิมพ์วิธีสมัครดิน้อง
บอพี่
พี่ตอนครับ
แป๊บนึงหลุย น่าจะพอป่ะประมาณเนี้ย
โมงเราหน้าอุโมงค์ไปไหนกัน เฮ้ยใครออกวอวะเมื่อกี้เนี่ย
ผมเข้ามาแล้วครับลุง
ไม่มันมีคนนึงอ่ะใครออกวอมาตามไอ้เฮียตอดไปมึงอย่าออกวอดิพยายามอย่าออกวอกันเลยไอ้เฮียมันจะได้รู้ว่าใคร cast หรือไม่ cast
ลุงบอกให้ปิด ลุงขอแค่เรื่องหนึ่ง
แบบอ่ะโอเคโอเค
แม่งจะหลับอย่างเดียวเลย
นอนก็ได้พี่นอนดิ
ไม่นอนกินกาแฟแล้ว
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน ไม่ต้องเก็บรถนะ
นอนไปนะ
BBC เอง
อ๋อพี่เจเดียวไม่เจ
ถามเฮียตีดิโคตรแรงอะขนาดนั้นอะ แรงโพดเฮีย
ประวันเฮียตี
เข้าไปตรงเติมน้ำมันเติมน้ำมันเกาะหรือว่าอะไรใครจะเติมกระสุนก็
อยู่แต่ซาก
โอเค
ลั่นเว้ย วันนี้ลั่นเว้ย
ดูที่วันนี้แม่งจะกล้าชนตรงๆเมื่อวะสกอร์มันนำแล้วเนี่ย
ครับพี่มันออกประเทศ
มีแก๊งอะไรอุ้มแล้วนะ
ไม่มีแก๊งอุ้มด้วยเอ้ยมี เน็ตอุ้มสีม่วงอยู่
มีเสาร์อาทิตย์ตีเพิ่มด้วยพี่
ตีเพิ่มด้วยนะครับ
โอ้ย อย่างนั้นเลย
20 นาทีมันหนีได้ปะใช่ไหม
อะไรมันเพิ่งเข้ามานี่
ใช่ไม่เกินเอาไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันหนีได้ตอนเนี้ย